รีบแชทรีบแชทเบอร์ไม่มี
สวัสดีพวกเราทุกคนเลย
ถูกประเดิมอยากได้ confirm
เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทวันนี้มาสั้นๆกับนะคะรู้สามสิ่งนี้ค่ะนะคะจะทำให้เงินของเราหาง่ายขึ้นนะคะยิ่งในเศรษฐกิจแบบนี้ภาวะวิกฤตโควิดมาแบบนี้อุ้ยทำไมหน้าฉ่ำจัง <laughs> นะคะเออนะคะผลิตภัณฑ์ดีนะคะไม่ต้องถามเยอะว่าทำไมใช้อะไรคะครูขาทำไมหน้าฉ่ำนะคะนะน้องฉ่ำพรีเมียมไดมอนด์วาวนะคะล้างหน้าด้วยว่านทิพย์นะคะ cleansing oil และนะคะ cleanser foam นะอย่าชมอย่าชมมันจะเข้าสินค้านะทุกคนคะเดี๋ยวครูพินขออนุญาตกด แชร์แป๊บหนึ่งนะคะสามสิ่งนี้ถ้าเรารู้การันตีค่ะว่าเราอยู่ที่ไหนเราจะทำเงินง่ายมากๆเลยนะคะอ่าสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางที่จะสร้างรายได้ ช่องทางที่จะทำให้ฉันอยู่บ้านแล้วมีตังค์ใช้มาเลยค่ะลูกค้านะคะการันตีค่ะว่าคลิปนี้จะทำให้เราได้ไอเดียและไอเดียจะบรรเจิดมากๆเลยนะอ่ะตื่นเต้นกับทุกคนขอแชร์คลิปครูพินไปที่หน้าเฟซช่วยคนก่อนนะ
สงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขสีสุขสม แช่มชื่นรื่นรม สุขสมดังอารมณ์หมาย การงานสุดจัดได้โบนัสกันมากมาย เดินทางปลอดภัยทุกค
ฟังเพลงไปก่อน
น พ่อค้าแม่ขายขอให้ขายดี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแชร์เข้ากลุ่มก่อนนะคะ
ขายดี ลุงป้านาพี่ นอนหลับก็หายจน เพิ่มพูนด้วยสุข สมหวังกันทุกคน
ความจน
ให้สลาย
ให้สลายไป สวัสดีพี่ซันด้านะคะ
ชัยโย ชัยโยชัยโย
ชัยโย
ชัยโย ชัย
ชัยโยชัยชัย
Happy Days Happy New Year ไทย
แป๊บหนึ่งขอแชร์เข้ากลุ่มก่อน
Amazing for your life ไทย Happy New Year
สำหรับใครที่มาย้อนหลังใน YouTube นะคะถ้านะคะต้องการติดต่อครูพินสามารถ พิมพ์ไว้ได้เลยนะคะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ
สิ่งใดให้สมใจดังปรารถนา
หรือว่าสนใจอะนะเข้าโปรเจกต์ของเราก็สามารถพิมพ์สนใจไว้ได้เลย
ทุกสิ่งที่หวัง ความรักสมหวัง สวยงามทุกเวลา เบิกโลกเปิดฟ้า
สว่างหนทางชีวิต มาค่ะเริ่มเลยนะคะเพราะว่าเราจะทำเป็นคลิปสั้นว่าเดี๋ยวมีหลายๆคนนะคะก็จะเข้ามาย้อนคลิปนี้อีกเพียบเลยนะคะนะนะย้อนคลิปนี้ทั้งหน้า Facebook แล้วก็หน้า YouTube ของเราอุ้ยปากมันไม่แดงนะคะทุกคน
โชคดีกันทุกคน
รู้สึกอยากเพิ่มสีปาก <laughs> อ่ะสดกว่านี้มีไหมครูไม่มีค่ะ
ในวันสงกรานต์สนุกสนานวันปีใหม่ไทย ขอให้โชคดีมีชัยชีวิตปลอดภัยไม่เจ็บไม่จนหยิบจับสิ่งใดสมปองขอให้มีแต่ความเจริญ
จริงๆอันนี้มันคนละสีเลยนะ
สนุกสนานเพลิดเพลินสำราญใจปีใหม่ของเรา
กินกาแฟไปแล้วปากมันหาย <laughs> สวัสดีพี่หญิงจิรพันธ์มากค่ะสามสิ่งนี้ถ้าเรารู้เงินเราจะหายหายไม่ใช่ <laughs> เงินเราจะหาง่ายขึ้นค่ะทุกคนค่ะเริ่มเลยนะคะเราจะมาสั้นๆเราจะมาไวๆเพราะว่า เราแบบไปทุกช่องนะคะทุกคนค่ะทุกวันนี้นะคะครูพินไปทุกช่องนะคะแล้วครูพินอยู่หลายกลุ่มนะคะกลุ่มผู้นำครูพินก็ต้องไปนะคะนะดังนั้นเราต้องจัดสรรเวลานะคะวันหนึ่งก็จะปลีกตัวทำหลายเรื่องเลยนะคะนะอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนโอเคไหมจ๊ะสามสิ่งนี้รู้ไว้เลยค่ะว่าจะทำให้คุณมีเงินหาเงินง่ายขึ้นในยุควิกฤตโควิดแบบนี้สิ่งที่หนึ่งที่คุณต้องรู้ค่ะคุณต้องรู้ก่อนว่าโลกเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยน มันไม่ใช่โลกที่คุณจะต้อง ไปนั่งสต็อกของเอาเงินไปลงทุนกับสินค้าเยอะๆแล้วมานั่งขายเองมันไม่ใช่โลกแบบนั้นแล้วหรือมันไม่ใช่โลกที่คุณจะต้องไปเป็นเจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมเปิดหน้าร้านทำโรงงานเองนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วค่ะยุคนี้เป็นยุคที่ โลกโลกกลมๆของเราเนี่ยเขาบังคับให้เรานะคะเข้าสู่นะคะนำพาธุรกิจและนำพาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์ ดังนั้นลองสังเกตดูซิว่าคนใกล้ตัวเราหรือแม้แต่ตัวเราเองนะคะคนใกล้ตัวเราหรือแม้แต่ตัวเราเองค่ะนะคะได้นะคะพาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์ นะคะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะคะสังเกตเลยนะให้เราไปสังเกตค่ะว่าหลายคนที่พาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์นะคะเขารู้ว่าโลกเปลี่ยน เขาเลยเปลี่ยนตามโลกแต่บางคนรู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บมาโลกเปลี่ยนมา เราไม่สามารถไปทำงานพบปะกับผู้คนจำนวนมหาศาลได้บางที่มีการให้หยุดงานไปทำงานไม่ได้นะคะคุณต้องอยู่บ้านโดยที่คุณไม่มีค่าแรงโดยที่คุณไม่มีค่าจ้างเพราะคุณไม่ได้ทำงานเพราะคุณหยุดอยู่บ้าน เพราะภาวะวิกฤตโควิดไงนะคะซึ่งหลายๆคนค่ะได้ผันตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์คุณมาถูกทางค่ะยินดีด้วยเพราะอะไรคะออนไลน์จะอยู่กับคุณไปเป็นอีกร้อยปีดังนั้นคุณต้องรีบมาทำอะไรบางอย่างบนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งสิ่งนี้หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่มีหลายคนค่ะที่เป็นคนที่แบบว่าไม่รู้จริงๆเลยนะคะว่าการหาเงินบนโลกออนไลน์ง่ายมากทำไมถึงง่ายคะยกตัวอย่างให้ฟังวันนี้ถ้าเปิดหน้าร้านขายของเช่นขายส้มตำ ขายส้มตำไม่ไม่ไม่เอาส้มตำเอาเป็น เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นอะไรดีคะสมมติว่าขายขายครีมขายครีมค่ะขายครีมหน้าใสเปิดร้านใหญ่เลยนะคะขายครีมหน้าใสอยู่แถวบ้าน หรือขายอ่าผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักอยู่แถวบ้านเปิดหน้าร้านเลยอ่ะคุณเข้ามากินร้านฉันนะฉันจะแนะนำเทคนิคการลดน้ำหนักการกินอย่างไรให้ให้หุ่นดีดูแลคนผ่านหน้าร้านค่ะทุกวันนี้คนไม่ออกจากบ้านแล้วค่ะทุกวันนี้คนไม่ค่อยออกไปซื้อของกินหรือไปที่ร้านค้าแล้วค่ะเพราะอะไรคะเพราะมันเสี่ยงต่อการติดโรคโควิดนั่นเองค่ะนะคะร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆถูกปิดตัวลงหรือมีคนเดินน้อยมากดังนั้นคนที่มีหน้าร้านอยู่ในห้างสรรพสินค้ายอดขายตกค่ะ คนที่มีหน้าร้านอยู่ในห้างสรรพสินค้ายอดขายตกค่ะ ดังนั้นสิ่งแรกที่จะทำให้คุณมีเงินง่ายขึ้นมากๆเลยในยุคนี้คือคุณต้องพาตัวเอง เข้าสู่โลกออนไลน์ค่ะไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอาชีพทำงานทำสาขาอะไรคุณสามารถเข้าสู่บนโลกออนไลน์ได้ค่ะ คุณพินเคยเห็นคนใน TikTok นะคะเขาเขาปลูกอะไรนะ ต้นอ่อนทานตะวันที่มันทำขายอ่ะเขาบอกว่าเดือนหนึ่งเขาได้หลายแสนเลยนะ ไอ้ต้นอ่อนทานตะวันหรืออะไรอะที่มันเป็นต้นอ่อนเขาปลูกขายแล้วเขาทำเป็นแบบขายอะและทุกคนขาเขาไม่ได้ขายเฉพาะแค่หน้าร้านเขาแค่แถวบ้านเขาสิ่งที่เขาเขาทำค่ะเขาทำเป็นคลิปวิดีโอค่ะลง TikTok ลง YouTube ค่ะปรากฏว่าธุรกิจเขาค่ะไม่รู้มีใครมาจากไหนมาซื้อของกับเขามารับอ่าของส่งกับเขาเยอะมากจนเดือนหนึ่งเขามีรายได้นะคะโอ้หลายแสนเลยค่ะรายได้เข้าเขาหลายแสนเลยค่ะจากการที่เขาแค่นำพาธุรกิจของเขาเข้าสู่ออนไลน์เข้าสู่โลกโซเชียลเห็นไหมคะว่าเงินมันหาง่ายขึ้นทันที เออเงินมันหาง่ายขึ้นทันทีดังนั้นนะคะวันนี้สิ่งแรกที่เรารู้แล้วว่าถ้ามัวแต่เปิดหน้าร้านคน ที่จะเห็นร้านเรามันมีจำนวนจำกัดเช่นวันนี้เปิดร้านขายส้มตำในปากซอย อ่ะเปิดร้านขายส้มตำในปากซอยคนที่จะซื้อของเราได้ก็คือคนที่อยู่ในซอยหมู่บ้านเราถึงพันคนไหมคะไม่ถึงค่ะ ต่อให้คนขับรถผ่านมันก็ไม่ถึงพันคนค่ะหน้าร้านเราแต่ถ้าเราเอาหน้าร้านส้มตำของเราค่ะทำเพจสิ ทำเพจขายไลฟ์สดตำไปอ่ะคนมาดูค่ะครูพินเคยเห็นเจ๊คนหนึ่งขายส้มตำตำไปคนดูเป็นพันเป็นหมื่นค่ะ เขาโด่งดังมากค่ะและปรากฏว่าไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่นะคะแถบนั้นทุกคนจะต้องมาที่ร้านเจ๊คนนี้ค่ะเพราะเพราะเขาได้ยินชื่อได้ยินเสียงเห็นไหมคะว่า ออนไลน์ทำให้คุณเข้าถึงคนมากขึ้นออนไลน์ทำให้คุณ มีเงินมากขึ้นเห็นหรือยังคะ ว่าเงินมันหาง่ายขึ้นถ้าเราเอาธุรกิจของเราไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามเอาเข้าสู่ออนไลน์แม่งหมด ปลูกผักเอาเข้าออนไลน์ได้ค่ะทำเพจแม่งเลยสอนคนค่ะปลูกผักเพาะพันธุ์ผักนู่นนี่นั่นเดี๋ยวแม่งคนมาจ้างเป็นวิทยากรเดี๋ยวแม่งคนมาจ้างไปทำนู่นนี่นั่น เออเห็นไหมคะเงินมันเข้าคุณทุกทาง คุณอาจจะทำคัมภีร์สอนเทคนิคการปลูกผักเพาะพันธุ์ผักอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็ได้ทำคอร์สขายยังได้เลยเห็นไหมคะเห็นไหมทุกอย่างทำผ่านโลกออนไลน์ค่ะอันนี้ให้ไอเดียนะ สองเพราะคุณรู้แล้วว่าโลกมันเปลี่ยนคุณจะต้องนำพาตัวเองและธุรกิจหรืออาชีพหรืองานของคุณเข้าสู่โลกออนไลน์ไม่ว่างานอะไรก็ตามเข้าโลกออนไลน์ได้หมด จองวัคซีนจองผ่านอะไรคะ จองฉีดวัคซีนโควิดจองผ่านอะไรคะจองผ่านมือถือค่ะจองผ่านแอปพลิเคชันค่ะจองผ่านเว็บไซต์ค่ะจองผ่านออนไลน์ค่ะ คุณจำเป็นต้องไปกดปุ่มจองที่โรงพยาบาลไหมคะไม่ต้องดังนั้นทุกอย่างทุกธุรกิจทุกอาชีพทุกงานทุกสาขาที่คุณทำอยู่ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณจงนำพามันเข้าสู่ออนไลน์ค่ะแล้วเงินจะหาง่ายขึ้น ใครที่ไม่นำพาตัวเองเข้าสู่บนโลกออนไลน์คุณจะเป็นคนหนึ่งที่จนลงจนลงหรือธุรกิจของคุณจะซบเซาลง และคุณ ก็จะรู้สึกว่า ทำไมกูทำอะไรมันดวงไม่ขึ้นเลยวะ เออ เพราะยุคนี้เป็นยุคออนไลน์รีบพาตัวเองและงานของเราเข้าโลกออนไลน์สองสิ่งที่คุณจะต้องรู้ในการที่คุณจะทำให้ เงินมันหาง่ายขึ้น คุณต้องมองหาค่ะว่า ใครคือไอดอลในสายงานของคุณ และคุณไปเก็บ เก็บอะไรคะ เก็บเกี่ยวค่ะว่าเฮ้ยคนนี้เขาทำแบบไหนเขาคิดแบบไหนแล้วเขาประสบความสำเร็จ คุณต้องมองหานะไอดอลในสายงานของคุณ ครูพินไม่รู้หรอกค่ะว่าเราสายงานของเราทำอะไรเราอาจจะทำปลูกผักเฮ้ยมันมีใครที่ปลูกผักบนโลกออนไลน์แล้ว รับรายได้มาก มากๆประสบความสำเร็จจากการปลูกผักบนโลกออนไลน์หรือใครที่แม่งอ่าขายของออนไลน์แล้วรับรายได้มากๆธุรกิจเติบโตมากๆในภาวะโควิดไปหาไอดอลของคุณค่ะถ้าคุณไม่หาไอดอล คุณกำลังทำอะไรอยู่คะคุณกำลังงมเข็มในมหาสมุทรครับ และคุณจะเสียเวลาหาอะไรคะ หาวิธีการค่ะว่า ทำแบบนี้จะถูกไหมนะทำแบบนี้ยอดจะโตไหมนะทำแบบนี้จะขายดีไหมนะทำแบบนี้ธุรกิจฉันจะปังหรือเปล่า คุณจะเป็นคนหนึ่งที่เสียเวลากับการมานั่งหาวิธีการมาทดลองเองว่าแบบนี้มันจะโตแบบนี้มันจะเกิดไหมแต่ถ้าคุณอยากให้เงินของคุณกับธุรกิจของคุณมันเติบโตง่ายและไวคุณมีหน้าที่ค่ะหาไอดอลให้เจอ ไปหาให้เจอไอดอลของครูพินคือใครครูพินอยู่ในแบรนด์ในขายของออนไลน์ของครูพินคือครูซีตาธุรกิจของครูซีตาค่ะเติบโตในภาวะโควิดค่ะ เออเห็นไหมคะดังนั้นครูพินแกะรอยค่ะว่าเอ๊ะเขาโพสต์อย่างไรเขามีระบบแบบไหนเขาทำอย่างไร เราเอามาปรับค่ะ นะคะเออเห็นไหมเราเรียนรู้ค่ะที่หน้าเพจเรียนรู้ที่หน้า Facebook ส่วนตัวกับครูซีตาและเอามาปรับให้เป็นเรา ดังนั้นข้อที่สองสำคัญมากถ้าไม่อยากเสียเวลาลงมือทำในยุคแบบนี้นะคะคุณต้องหาไอดอลค่ะ หาไอดอลแกะรอยค่ะว่าเขาคิดแบบไหนเขาทำแบบไหนแกะรอยเรียบร้อยค่ะเราทำแบบเขาคิดแบบเขาเราจะเป็นคนหนึ่งที่ได้ผลลัพธ์ค่ะแบบเขาถ้าเราแกะรอย คิดแบบเขานะแต่ไม่ทำแบบเขาผลลัพธ์มาไหมคะมาไม่เหมือนเขาอาจจะน้อยกว่านะคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราคิดเหมือนคนสำเร็จทำเหมือนคนสำเร็จทำเหมือนไอดอลเราโอกาสที่ผลลัพธ์เราจะได้เหมือนเขามันย่อมมีอยู่แล้วเห็นไหม วันนี้ให้วิธีแนวคิดไปเลยนะคะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราจะเริ่มต้นจากอะไรเพราะบางคนค่ะเริ่มต้นหาเงินไม่เป็นและ ไม่รู้จะเริ่มต้นบนโลกออนไลน์อย่างไรนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปครูพินมีบอกและเทคนิคข้อที่สามค่ะ คุณอยากให้เงินของคุณหาง่ายขึ้นไหมคะนอกจากคุณพาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์แล้วสองนอกจากคุณหาไอดอลแล้วว่าคุณจะแกะรอยใครและลงมือทำตามเหมือนเขานะคะสามถ้าคุณรู้ข้อที่สามนี้จะทำให้คุณหาเงินง่ายขึ้นค่ะนั่นก็คือ คุณจะต้องโอ้โห รักษาอารมณ์ของคุณนะคะ รักษาอารมณ์ของคุณนะคะ ให้มันเป็นอารมณ์ของคนที่แม่งมีชะตาขาขึ้นตลอดเวลาข้อนี้สำคัญมากต่อให้คุณนะไปแกะรอยไอดอลคุณต่อให้คุณพาคุณน่ะขายของบนโลกออนไลน์หรือเข้าสู่โลกออนไลน์แต่ถ้าอารมณ์ของคุณมันไม่ได้อะ อารมณ์ของคุณมันเครียดมันหงุดหงิดมันโมโหวิตกกังวลมันเศร้าสร้อยมันรู้สึกเสียใจมันรู้สึกเสียดายรู้สึกผิดหวัง อารมณ์เหล่านี้ค่ะมันไม่ทำให้ยอดธุรกิจของคุณเติบโตและมันไม่ทำให้เงินไหลเข้าหาคุณค่ะ สำคัญมากเรื่องนี้ข้อที่สามคุณต้องรู้ก่อน เงินจะมาเมื่อคุณอารมณ์ดี วันนี้เครียดวันนี้กังวลวันนี้หงุดหงิดว่ะเฮ้ยวันนี้รู้สึกผิดหวังว่ะเสียดายจังอะไรวะนู่นนี่นั่นค่ะอารมณ์ของคุณมันเป็นอารมณ์ที่ดิ่งลง ดิ่งลงเหวอะค่ะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ดึงดูดเงินได้ยากมาก หรือเวลาที่คุณดึงดูดเงินได้คุณลองสังเกตนะถ้าดึงดูดเงินได้และวันที่คุณดึงดูดเงินได้แต่คุณดันเป็นเป็นวันที่คุณหงุดหงิดโมโหอารมณ์ไม่ดีเลยอะเงินนั้นที่คุณได้มามันจะมีทางออกไปสักทางหนึ่งค่ะคุณได้มาเขาจะไม่อยู่กับคุณนานค่ะแป๊บเดียวเขาหาทางออกค่ะเพราะมันเป็นเงินที่หามาจากความเครียดความทุกข์ค่ะ เขาจะไม่อยู่กับเราแต่เมื่อไหร่ที่คุณหาเงินด้วยความสุขด้วยอารมณ์เบิกบานมีความสุขตื่นเต้นรู้เลยรู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้มันเป็นวันของฉันเฮ้ยฉันแม่งมีชะตาขาขึ้นเบิกบานทำงานมีความสุขสนุกสนานคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรนิดหน่อยลงมือทำแค่นิดหน่อยค่ะเหมือนคนสำเร็จคุณแต่คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ดึงดูดเงินเข้ามา แบบสวนกระแสโลกเลยนะ จริงๆเออนะคะดังนั้นถ้าคุณรู้สามสิ่งนี้ที่ครูพินให้ไปและคุณไปปรับกับงานกับสาขาอาชีพของคุณ เงินของคุณจะพุ่งเลยค่ะ เงินของคุณจะเข้ามาแบบเยอะกว่าเดิมค่ะย้ำอีกครั้งนะข้อสามโคตรสำคัญข้อหนึ่งคุณรู้แล้วว่าคุณต้องพาเข้าออนไลน์พาตัวเองพาอาชีพพางานของคุณเข้าออนไลน์ข้อสองคุณรู้แล้วว่าคุณต้องแกะรอยไอดอลของคุณไอดอลของคุณต้องเป็นคนที่สำเร็จมากกว่าคุณ ไม่ใช่ไปแกะรอยคนล้มเหลวไม่ใช่ไปแกะรอยคนที่อ่ามีผลลัพธ์น้อยกว่าเราไม่เอาต้องแกะรอยคนที่มีผลลัพธ์มากกว่าเรานะคะสามคุณต้องรักษาอารมณ์ของคุณให้บวกตลอดเวลาให้เป็นอารมณ์ของคนที่มีชะตาขาขึ้นนั่นเองนะคะคุณรู้สามสิ่งนี้แล้วคุณเอาไปปรับใช้กับงานของคุณเงินจะเข้าง่ายมากและขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะเพราะตอนนี้ครูพินเปิดโปรเจกต์นะคะช่วยคนนะคะเป็นโครงการช่วยคนชื่อว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ทวีความสุขให้กับผู้คนซึ่งโปรเจกต์นี้จะสอนคน ปลดหนี้ค่ะจากการ ให้เขาเนี่ยลุกขึ้นมาค่ะ รับผิดชอบชีวิตตัวเองค่ะ โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนแต่เขาจะหาเงินมาด้วยวิธีการที่เขาเพียงแค่พาตัวเองค่ะเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะได้เข้าไปในกลุ่มและเขาจะได้ไอเดียค่ะว่าเอ๊ะทุกวันนี้คนเขาขายของออนไลน์กันเขาร่ำรวยเขารุ่งเรืองเฟื่องฟูกันแต่จะขายอย่างไรดีวะไม่ต้องลงทุนแต่ได้กำไรด้วยนะคะที่นี่มีคำตอบค่ะกับโปรเจกต์ปลดหนี้คุณจะขายออนไลน์อย่างไรโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนแต่ทำกำไรให้คุณตั้งแต่ชิ้นแรกคุณจะได้พบกับไอเดียสุดเจ๋งค่ะว่าเฮ้ยสินค้าแบบนี้ขายให้ใครเฮ้ยโพสต์แบบนี้เฮ้ยแนะนำแบบนี้ลูกค้าตัดสินใจซื้อทุกรายนะคะคุณวางแผนแบบนี้คุณจะสามารถมีเงินนะคะ หลักหมื่น หลักแสนต่อเดือนค่ะนะคะคุณแค่ตัดสินใจเข้าไปเรียนในกลุ่มนี้ค่ะโปรเจกต์ปลดหนี้ทวีสุขสอนวันนี้สองทุ่มตรงใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ ย้ำอีกครั้งไม่มีค่าสมัครค่ะเข้ากลุ่มฟรีเรียนฟรีค่ะ นะถ้าวันนี้คุณเข้าไปฟังไอเดีย การสร้างเงินบนโลกออนไลน์แล้วคุณเกิดสนใจค่ะทำสนใจหาเงินค่ะสนใจสร้างรายได้ที่บ้านแบบฟรีๆโดยไม่ต้องลงทุนคุณสามารถทักกลับมาหาครูพินที่เพจนี้หรือไลน์ของครูพินได้ทันทีค่ะ ครูพินยินดีเป็นพี่เลี้ยงแนะนำพวกเราตลอดทางค่ะนะคะเพราะโปรเจกต์นี้หลายๆคน เติบโตกันไวมากค่ะเข้าไปฟังค่ะจากคนที่ไม่มีทุนครูพินไม่รู้ค่ะเขาไปทำอย่างไรเขาสะสมยอดขายของเขาจนเขามีกำไรเยอะขึ้นบางคนนะคะขึ้นสู่ตำแหน่งที่ที่เป็นตำแหน่ง small บางคนเป็น วี พี บางคนเป็น super วี พี นะคะเขาขายค่ะเขาขายค่ะเพราะตำแหน่งเขาสูงขึ้นกำไรเขาเยอะขึ้นค่ะ เฮ้ย ถ้าคุณคิดว่าโปรเจกต์นี้เราจะมายัดเยียดให้คุณขายของให้เราอย่างเดียว ต้องบอกเลยนะมันไม่ใช่แบบนั้นถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณไม่ต้องเข้าโปรเจกต์นี้ค่ะเพราะโปรเจกต์นี้ถามจริงๆค่ะมันจะมีใครที่ไหนมาเสียเวลาสอนคนแบบคุณวะ ที่แม่งมีหนี้ไม่มีจะกินแล้วอ่ะเขาเสียเวลามาสอนคุณหนึ่งชั่วโมงนะคะสองทุ่มถึงสามทุ่มโดยที่เขาไม่ได้ตังค่าสอนจากคุณแม้แต่บาทเดียวค่ะทำไมจะต้องไปสอนคุณด้วยวะ ไม่เข้าใจแต่โครงการนี้ชื่อบอกอยู่แล้วค่ะเป็นโครงการช่วยคนปลดหนี้ค่ะ คุณเข้ากลุ่มฟรีคุณจะทำหรือไม่ทำเรียนจบ คุณออกจากกลุ่มเลยก็ได้คุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะเราไม่ง้อคุณค่ะแต่เราแค่ต้องการช่วยคนค่ะแม่งให้ลุกขึ้นมาช่วยตัวเองเว้ย วันนี้คนขายของออนไลน์เยอะมากแล้วทุกคนแม่งรอดเพราะการขายของออนไลน์แต่แม่ง การจะขายของออนไลน์ทั้งทีบางทีมันต้องมีสินค้ามันต้องมีเงินลงทุนถูกต้องปะแต่ที่นี่ขอโทษนะคะแม่งไม่ต้องลงทุนคุณต้องเข้าไปฟังเอาไอเดียเขาว่าไอ้ไม่ต้องลงทุนเนี่ยมันจะทำให้ฉันมีกำไร ต่อเดือนเดือนละหลายหมื่นเดือนละหลายแสนเพื่อปลดหนี้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันฉันเนี่ยมันจะทำอย่างไรโอ้โหทุกคนที่เข้าไปฟังบอกว่าสุดยอดมากเลยพี่โชคดีมากเลยที่พี่เข้ามาฟังพี่มองเห็นโอกาสพี่มองเห็นความเป็นไปได้รู้เลยว่าการไม่ต้องลงทุนอ่ะแต่เราแค่ออกแรงทำอ่ะมันเป็นแบบนี้เองคนบางคนขายได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียนคอร์สนะคะคนบางคนรับกำไรหลักร้อยหลักพันตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียนนะคะในโปรเจกต์ปลดหนี้ดังนั้นย้ำอีกครั้งกลุ่มนี้ฟรีค่ะ ปิดลิงก์เข้ากลุ่มหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ใครที่จะเข้ากลุ่มคลิกลิงก์มาค่ะครูพินลงไว้ที่หน้าเพจเรียบร้อยแล้วไปย้อนอ่านดูนะคะเออนะคะไปย้อนอ่านดูกดลิงก์มาเลยนะคะคุณจะได้สิทธิ์เข้ากลุ่มฟรีนะคะถ้าคุณไม่อยากเข้าก็ไม่เป็นไรเพราะเรามาบอกโอกาสให้คนที่มองเห็นและต้องการมีรายได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนโอเคไหมดังนั้นคลิปนี้ครูพินเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครที่เพิ่งเข้ามาย้อนไปฟังรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะวันนี้ครูพินไปแล้ว